ในช่วงนี้เป็นช่วงหาเสียงของนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามพร้อมกับสมาชิกเทศบาลค่ะ มีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าและผู้ประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าได้ฝากบอกไปยังผู้ที่จะได้รับการเลือกตั้งนะคะ ในส่วนของการช่วยแก้ปัญหาการระบายน้ำบนถนนศรีสวัสดิ์โดยเฉพาะช่วงฝนตกหนักค่ะ จะมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วม แล้วก็การเกิดอุบัติเหตุในช่วงหน้าฝนนี้ด้วยค่ะ ใกล้ถึงวันเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม ในวันที่ 11 สิงหาคมนี้นะคะ ผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม ยังคงช่วยแสดงความคิดเห็นเพื่อให้เทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้รับการพัฒนายิ่งขึ้น โดยผู้ประกอบอาชีพเย็บผ้าที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามหลายสิบปีได้บอกว่า อยากให้ผู้ที่จะเข้ามาทำงานบริหารเทศบาลเมืองมหาสารคาม ช่วยการพัฒนาความเป็นอยู่และสิ่งอำนวยความสะดวกให้ดียิ่งขึ้น โดยส่วนตัวแล้วนะคะ อยากจะให้ผู้ที่ได้รับเลือกเป็นนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาล ช่วยแก้ปัญหาการระบายน้ำบนถนนศรีสวัสดิ์ในช่วงฝนตกหนัก เพราะว่าบางครั้งเกิดน้ำท่วมเพราะระบายน้ำไม่ทันทำให้การสัญจรบนถนนเส้นดังกล่าวยากลำบาก และอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายค่ะ
ให้แก้ปัญหาตอนฝนตกแค่นั้นแหละค่ะ
ครับเป็นไงครับ
เพราะว่าถนนช่วงเส้นกลางไปนู่นไปไม่ได้เลยถ้าฝนตกแรงๆน้ำระบายไม่ทัน
เส้นกลางเส้นกลางคือเส้น
ใช่ค่ะ เส้นสองแถววิ่งนะคะคือเส้นถนนศรีสวัสดิ์ดำเนินกับเส้นริมคลอง
ใต้ อ๋อ หนัก
ค่ะ
น้ำระบายไม่ได้
น้ำครึ่งล้อรถเลย ขอให้ถนนหนทางไปมาสะดวกก็พอรถก็จะได้ไม่ติดนาน
อืมครับ